ในโลกนี้ มีคำคำหนึ่งที่ฟังดูเรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุด คำคำนั้นคือ กตัญญู ความกตัญญูไม่ใช่แค่รู้จักขอบคุณ แต่คือหัวใจของคนที่ไม่ลืมคุณ คือรากฐานของคนดี และเป็นบันไดขั้นแรกที่จะพาเราก้าวสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง วันนี้เราจะมาฟังธรรมะว่าด้วยความกตัญญู คือบันไดแห่งความสำเร็จ หัวข้อนี้จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่มี และคนที่อยู่ข้างๆคุณ ในยุคที่ผู้คนแข่งขันกันอย่างมากมาย เรามักมองหาความสำเร็จจากตำแหน่ง เงินทอง หรือชื่อเสียง แต่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้รู้คุณท่านคือผู้มีธรรม เพราะคนที่รู้คุณ ย่อมไม่ลืมบุญคุณ และย่อมไม่ลืมตัว ความกตัญญูจึงเป็น
ความกตัญญูคือคุณธรรมของคนมีปัญญา ผู้มีปัญญาจะมองเห็นคุณค่าของทุกสิ่ง รู้ว่าชีวิตนี้ไม่ได้เดินมาด้วยตนเองลำพัง เบื้องหลังทุกความสำเร็จ มีพ่อแม่ ครูอาจารย์ และผู้มีพระคุณอยู่เสมอ รู้คุณท่าน ย่อมเจริญ ไม่รู้คุณท่าน ย่อมเสื่อม จงระลึกถึงบุญคุณทุกวัน ขอบคุณแม้เพียงสิ่งเล็กน้อย พ่อแม่คือพระอรหันต์ของลูก พระพุทธเจ้าตรัสว่า มารดาบิดาคือพรหมของบุตร เพราะท่านคือผู้ให้ชีวิต ท่านเลี้ยงดูด้วยความเหน็ดเหนื่อย อดหลับอดนอน คอยประคองลูกจนเติบใหญ่ แม้ไม่มีโอกาสตอบแทนได้ทั้งหมด เพียงเราตั้งใจทำความดี ตั้งใจใช้ชีวิตให้มีค่า ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนที่สูงสุด กราบเท้าพ่อ
เรื่อง พระโพธิสัตว์ ผู้ตอบแทนบุญคุณ ครั้งหนึ่ง มีพระโพธิสัตว์เกิดเป็นชายหนุ่มผู้ยากจน แต่มีใจงามและกตัญญู เขาเติบโตมาโดยได้รับความเมตตาจากบิดา มารดา และครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนให้เขาเป็นคนดี เมื่อชายหนุ่มโตขึ้น เขาได้รับโอกาสเข้ามาช่วยเหลือชุมชนและผู้คนรอบตัว แม้ตนเองจะมีความลำบาก แต่เขาไม่เคยลืมคุณของผู้ที่เคยช่วยเหลือเขา เขาตอบแทนด้วยความเคารพ การดูแล และการกระทำความดีต่อผู้มีพระคุณ วันหนึ่ง เกิดภัยพิบัติในหมู่บ้าน ผู้คนหวาดกลัวและแตกตื่น แต่ชายหนุ่มไม่หวาดกลัว เขาใช้สติและความเพียรช่วยเหลือทุกคน ทุกการกระทำของเขาเต็มไปด้วยความกตัญญูและเมตตา ผลคือ ผู้คนปลอดภัย หมู่บ้านสงบ และเขาได้รับยกย่องเป็นผู้มีปัญญาและคุณธรรมสูงส่ง ข้อคิดจากชาดกเรื่องนี้ การกตัญญูไม่จำเป็นต้องรอเวลามากมาย การตอบแทนผู้มีพระคุณด้วยความตั้งใจจริง คือคุณธรรม
ผู้มีความกตัญญูย่อมมีคนหนุนส่ง คนกตัญญูจะมีคนคอยอุปถัมภ์ จะไปที่ใดก็มีผู้ใหญ่เมตตา จะทำสิ่งใดก็มีแรงบุญช่วยให้สำเร็จ เพราะความกตัญญูคือพลังงานแห่งบุญที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คนที่ไม่ลืมบุญคุณใคร ชีวิตจะไม่ถูกลืมจากบุญ ความกตัญญูเป็นเกราะคุ้มครองใจ ในวันที่เราท้อแท้ เพียงคิดถึงพ่อแม่ คิดถึงผู้มีพระคุณ ใจเราจะอ่อนโยนลง มีพลังขึ้นมาอีกครั้ง เพราะการระลึกถึงคุณ คือการเติมแสงสว่างในใจ เป็นการเตือนตนว่า เรายังมีเหตุให้ลุกขึ้นสู้ต่อ ใจที่รู้คุณ ย่อมเป็นใจที่มีธรรม การตอบแทนบุญคุณด้วยการทำความดี ความกตัญญูไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการกระทำที่งดงาม คือการตั้งใจทำความดี สร้างประโยชน์ต่อผู้อื่น เพราะเมื่อเราดี พ่อแม่ก็สุข การใช้ชีวิตให้ดี คือการตอบแทนที่สูงสุด ความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ ครูคือผู้ให้แสงสว่างทางปัญญา ถ้าไม่มีครู เราจะไม่รู้ทางเดินของชีวิต กราบครูด้วยใจ เคารพด้วยการทำความดี อย่าลืมคนที่เคยชี้ทางให้เรา เพราะครูคือผู้เปิดประตูสวรรค์ทางปัญญา
เคารพครูหนึ่งครั้ง ปัญญาเพิ่มหนึ่งส่วน ความกตัญญูต่อแผ่นดิน เราทุกคนมีที่อยู่ มีอากาศหายใจ มีข้าวกิน เพราะแผ่นดินนี้หล่อเลี้ยงเรา จงทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง รัก
สรุปข้อคิด คนกตัญญูย่อมไม่ตกต่ำ คนรู้คุณท่าน ย่อมมีคนช่วยเหลือ คนลืมคุณ ย่อมลืมบุญ ความกตัญญูคือบันไดของคนดี อยากสำเร็จ อย่าลืมผู้ให้ อยาก
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ตั้งใจฟังธรรมะในวันนี้ครับ ขอให้ความกตัญญูในใจของท่านเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ช่วยให้ชีวิตของท่านสงบ อบอุ่น และเต็มไปด้วยความสุข ขอให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดี มีผู้ใหญ่เมตตา มีเพื่อนแท้ เจอแต่โอกาสดี และสามารถผ่านอุปสรรคทุกอย่างได้ ด้วยความเข้มแข็งและปัญญา จำไว้เสมอครับว่า คนที่รู้คุณท่านคือผู้มีธรรม คนที่รู้คุณท่านย่อมเจริญในทุกด้านของชีวิต และคนที่รู้คุณท่านคือผู้ที่ชีวิตไม่ตกต่ำ เพราะบุญและบารมีคอยหนุน หากท่านชื่นชอบคลิปธรรมะเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับฟังธรรมะดีๆ เพิ่มพลังใจให้ชีวิตของเราในทุกวันครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับ ขอให้มีสุขกาย สบายใจ มีสติ มีปัญญา และมีความกตัญญูอยู่ในใจทุกวันครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ